สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่1มีนาคม2568ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตลบไป12จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,203 จุดครับภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 74,000 กว่าล้านครับก็ถือว่าเยอะผิดปกติเลยนะครับ โดยในระหว่างวันก็อยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวันครับในตอนเช้าก็ลงไปค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับในตอนบ่ายมีกระตุกมีดึงขึ้นมานะครับทำให้ปิดลบไปลบ12จุดแล้วก็ยังยืนเหนือ 1,200 ได้นิดหน่อยครับ ภาพรวมตลาดนะครับสถาบันซื้อไปสุทธิ 3,294 ล้านครับก็น่าจะเป็นสถาบันเนี่ยที่ดันตลาดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับบัญชีหลักทรัพย์ขายมาสุทธิ694ล้านครับแล้วก็นักทุนต่างประเทศขายหนักมากครับขายไปเกือบ 5,000 ล้านนะครับอาจจะมีการ ปรับของ MSCI Rebalance นะครับในบางตัวนะแล้วก็นักทุนในประเทศซื้อไปอยู่ที่ 2,364 ล้านครับ มาดูกราฟเซ็ตนะครับได้แท่งเทียนเขียวๆมา1แท่งแต่ว่าตำแหน่งการยืนยังไม่ดีนะครับไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยเลยสำหรับเซ็ตนะครับหลังจากที่หลุด 1,200 ไปนะครับไปทำโลไว้ที่ 1,186 ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับมาปิดอยู่ที่ 1,203 จุดตรงนี้ก็คนบอกเป็นสัญญาณที่กลับตัวแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะเซ็ตจะกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อใน time frame day ที่เห็นตรงเนี้ยมี buy signal ของ indicator เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ indicator ที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ยังไม่เป็น buy signal เพราะฉะนั้นเซ็ตก็ยังคงเทรดอย่างระมัดระวังกันต่อไปครับแนวรับก็ใช้บริเวณใกล้ๆจุด low ของเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาครับ 1,185 จุดครับส่วน 1,200 นี่ ยังไม่ได้มองว่ามันแข็งแรงมากนักนะก็คือ เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับถ้ามันสามารถยืนเหนือ 1,200 ได้แล้วก็มีแท่งเทียนที่ยืนที่ดีหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองว่ามีโอกาสกลับตัวขึ้นแต่ตอนนี้เรายังไม่มองว่ามันกลับตัวขึ้นนะครับมาดูหุ้นที่เราสแกนได้ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพอที่จะหยิบไปเป็นตัวอย่างให้ได้นะครับโดยเฉพาะเลือกตัวที่ค่อนข้างชัดไปดูตัวแรกครับ CPO ครับ หรือตัวที่พอเป็นตัวอย่างได้นะครับ ตัว CPO หลังจากที่วันพฤหัสนะครับเจอ ดึงขึ้นไปสูงแล้วตบลงมาแต่ว่าตัวนี้ถ้าไม่หลุด51ผมว่าใช้ได้ นะครับยังไปต่อได้แท่งนี้ผมว่าโอเคเลยก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับตัว CPO แต่ว่าตัว CPO เนี่ยไปได้ไม่เกิน57บาทนะครับ57บาท25แต่แถวเส้น EMA 200 วันตรงนี้แต่ถ้าหลุด51หนีได้เลยครับตัวนี้ แข็งใจถือต่ออีกหน่อยละกันสำหรับคนที่ ไปติดมาเมื่อวันพฤหัสไม่ก็ไม่ได้เสียทรงอะไรขนาดนั้นนะครับทรงก็ยังอยู่ใน โมเมนตัมที่เฉียงไปด้านนี้อยู่นะครับไม่ได้เสียทรงไปสักทีเดียว นะลุ้นต่อครับในวันจันทร์ต่อไปสำหรับตัว CPO ครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ Advance ตัว Advance มาติดบริเวณแนวรับพอดีนะลงมา test บริเวณนะผมว่า แนวรับไอ้ตรงจุดบริเวณ272เนี่ย เป็นแนวรับสำคัญนะผมมองว่าแนวรับสำคัญครับ คือเป็นเส้นที่รับพอดีในหลายรอบไปด้วยตรงนี้ ถ้าจะวัดใจ Advance 272 พอที่จะทำได้ นะครับแถวใกล้ๆ2.2เนี่ยแต่ถ้าหลุดต้องยอมนะเพราะว่า จะลงมาแถวบริเวณ260เลยบริเวณ EMA 200 วันตรงนี้ครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านใหญ่ที่307ครับ แล้วก็แนวต้านรองลงมาอยู่ที่298 299แถวนี้นะครับ สายวัดใจพอทำได้แต่ในมุมส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่วัดดีกว่านะครับยังไม่มั่นใจขนาดนั้นนะครับไม่ว่าแนวรับจะค่อนข้างดีมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับแต่ ด้วยสภาพตลาดหรือว่าตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนไม่ได้ยืนอยู่สูงเท่าไหร่นะครับไม่ได้ยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่แถมสียังไม่ใช่ด้วยนะครับแต่ถ้ามันดีดแล้วสีมันใช่อย่างเงี้ยนะมันน่าเสี่ยงหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับอยู่ใกล้สีเป็นอย่างเงี้ยน่าเสี่ยงหน่อยเพราะฉะนั้นในวันจันทร์นะครับถ้าออกมาเป็นสีเขียวดีได้เงี้ยน่าสนใจแต่ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบเข้าแท่งนี้นะครับ Advance พอไว้ก่อนนะครับวัดใจแนวรับว่าจะ272เนี่ยจะ ไหวหรือไม่นะครับ ขอดูอีกแท่งแล้วกันมาดูตัวถัดไปนะครับ TOP ครับ ตัว TOP น่าจะเสียทรงนะผมมองว่าหลุดนะครับตรงนี้หลุดเรียบร้อยเลย แล้วก็ในหลายตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ส่องงบการเงินนะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้จะลองส่องดูนะอันนี้ก็ หลุดบริเวณ 23.2 ลงมาไม่น่าจะดีครับตรงกราฟดูเห็นไหมครับคว่ำลงมา แนวรับถัดไป 21.7 นะแล้วก็ 19.4 นะครับ ในผมตีฟิโบมา ท็อปหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับค่อนข้างอันตราย ดูตัวถัดไปครับ BBL ตัว BBL เนี่ยถ้าเรามองกันในส่วนของกราฟเนี่ยมันดูดีแหละนะครับถือว่าเป็นดูดีแหละแต่เราลองย่อยทำเฟรมดูนะครับสมมติว่า5นาที รู้สึกว่าในช่วง ใกล้ปิดตลาดเนี่ยยังอยู่ประมาณ147แต่ว่ามันปิดตลาดค่อนข้างสูงนะตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นการปรับของตัว MSCI Rebalance นะครับ ก็ไม่ได้เป็นการขึ้นที่ปกติเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ยอดแบบนี้ยอดที่ไปซื้อราคาโดดแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย นะครับนานๆทีเขาจะปรับ balance แต่ว่านี้เป็นปรับแบบซื้อขึ้นนะครับซื้อขึ้นก็เลยในทางเทคนิคก็เลยดูดีดูสวยไปเลยถ้าเราตัดในส่วนของ MSCI Rebalance ออกไปเนี่ยตัว BBL ก็ยังกองอยู่แถว147 148ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นแท่งนี้ยังไม่ไว้ใจ เหมือนจะดูดีแต่ยังไม่ไว้ใจว่ามันเป็นวอลลุ่มที่ผิดปกตินะครับ จากของ MSCI เขา นะครับอ่ะก็ ยังมองว่าค่อนข้างอันตรายอยู่สำหรับตัว BL นะถ้าเราตัดหางบนออกนะครับที่มันเปิดโดดไปแล้วก็เอาเฉพาะตรงกลางเอาตรงที่มันกองกันตรงนี้ครับมันยังอยู่147อยู่อะไรเงี้ย นะครับแถวนี้อยู่ใต้เส้น EMA 200 วันเพราะฉะนั้น BBL ผมขอมองสวนเลยว่ากราฟแบบนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะยังไว้ใจไม่ได้ แล้วก็ จุดที่ น่าจะลงมาพักฐานนะ มีอยู่2แนวก็คือ138อันนึงแหละแล้วก็อีก1แนวครับน่าจะ ไม่ไกลไม่ไกลครับ 143.5 นะครับอ่ะ ก็ลองตามนี้ครับผมมองว่ายังไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับตัว BBL มาดูตัวถัดไปนะครับ KBank ยังไงบ้าง KBank ฮะ KBank ก็ถือว่าเป็น ราคาที่ค่อนข้างปกติครับไม่ได้โดดเหมือนตัว BBL เท่าไหร่นักแต่ว่า ถามว่า ยืนดีใช้ได้ไหม ก็น่าสนใจนะผมมองว่าน่าสนใจในระดับหนึ่ง ถ้าอย่างแย่ถ้าใครเข้าไปเนี่ยให้ คัดบริเวณหลุด146 16.5 เส้นเนี้ย เส้นหนีเลยแต่ถ้ามันไม่หลุดอ่ะแสดงว่าการรับราคาตรงบริเวณเนี่ยคือเป็นราคาที่ดีไปเลยราคาของก้นรอบไปเลยเพราะว่า หลังจากที่มันลงมาสีแท่งใหญ่ๆนะมันก็เริ่มมีสวนมีอะไรให้เห็นบ้างแล้วนะด้วยนะครับสำหรับตัว KBank แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด 146.5 ผมว่ายังมีโอกาสดีกลับขึ้นไปได้ในตรงนี้ครับส่วนแนวต้านของตัว KBank นะครับแต่มันถ้ามันหลุดก็ต้องยอมจริงๆนะนี่เราก็มีทางหนีมาให้แล้วนะ153นะครับเป็นด่านแรกเลยความจริงรอ153ทะลุ153ได้ก่อนก็ไม่ผิดนะเพราะว่าอัพไซด์ยังเหลือเยอะเลยนะครับ ในกรณีที่กลับไปยืน153ได้แนวต้านก็นู่นเลยครับ 164.5 เลยนะสำหรับตัว KBank ก็ถ้าจะวัดใจก็ได้แต่ถ้าใจเย็นให้รออีกแท่งก็ได้ นะให้ยืน153ให้ได้ก่อนถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่ต้องมาทำอะไรกับมันครับเราก็จะรอดนะครับนะมันก็จะมุดลงมาข้างล่างนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ KTB บ้าง KTB ยังไม่ดีเท่า2ตัวแรกนะครับยังไม่ดีเท่า2ตัวแรก ของธนาคารนะหมายถึง ไม่ดีเท่า BBL แล้วก็ KBank นะครับแล้วก็ จุดที่หลุดลงมาครับ 22.6 เป็นแนวต้านไปเลยนะครับ ตัวนี้ยัง ไม่โอเคเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคครับ แนวรับมีอยู่หลายท่อนอยู่เหมือนกันนะครับหลายแนวนะที่ 21.7 แล้วก็ แนวลึกจะอยู่ที่ประมาณราคา 22.30 บาทนะครับเอ้ย 20.30 บาทนะครับ ตัว KTB ใจเย็นก่อนเลยนะครับใจเย็นก่อนเลยพักฐานยังไม่น่าจะเสร็จด้วยนะครับถ้า KTB กับ KBank ดูน่าสนใจกว่าเสียด้วยเพราะว่า KBank เริ่มมีถวนเริ่มมีเถียงให้เห็นแล้วนะครับ แต่ตัว KTB ยังงมอยู่งมคงอยู่นิดหน่อยครับยัง หาจุด กลับตัวตัวเองไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ มาดูตัวถัดไปครับตัวนี้สิน่าสนใจ คือทำดีมาตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับมีย่อบ้างนิดหน่อยเมื่อวันที่26 25เนี่ยแต่ก็ไม่ได้เสียทรงนะครับ ผมก็คิดว่ามันจะย่อลงไปซะละไม่ย่อกลับมาเฉยๆถ้าอย่างนี้มองไปต่อครับ บริเวณแนวต้านนะครับตัวนี้205นะครับน่าจะไปได้ถึง205สัปดาห์หน้านะไปต่อครับนี่ก็ คงมองในเชิงลบไม่ได้ครับทรงแบบนี้นะก็ไปต่อแต่ว่าคนที่ไม่ได้มีหุ้นหรือไม่ได้ซื้อตั้งแต่จุดบริเวณที่17หรือ18นะครับสองแท่งเนี่ยจะมาซื้อแถว195อะไรมา กำไรไม่ได้เยอะแล้วนะกำไรจะเหลือแค่ประมาณสัก10ช่องอะไรประมาณนี้เองครับแล้วก็ไม่ได้เยอะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับแต่เทรนหน้าไปจริงๆนะครับค่อนข้าง น่าไปต่อได้แต่อย่างไรก็ตามตรง200ถ้วนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวจิตวิทยาด้วยนะสำหรับตัว BS นะครับหรือ200แล้วก็ขึ้นเกิน200ไปได้หน่อยหนึ่งก็น่าจะโดนทยอยขายออกมานะ โอเคครับไปต่อตัวนี้แต่จำกัดที่หนึ่งมาดูตัวถัดไปครับ AOT บ้างเป็นไงบ้าง AOT ผมดูกราฟแล้วน่าสนใจนะ เห็น แนวรับอะชัวร์อยู่แล้วว่าเป็นบริเวณแถว1 1 1 4 41.5 แต่สีตรงบริเวณเนี้ยเริ่มเปลี่ยนให้เห็นแล้วนะครับแต่มันแท่งเทียนมันไม่ยาวเท่าไหร่แต่ถ้ามีแท่งเทียนโมเมนตัมเกิดขึ้นยาวๆเนี่ยน่าสนใจยิ้มสูงหน่อยเนี่ย น่าสนใจแต่นี้ยังไม่มานะถ้าไม่มาจุดเดียวสิ่งเดียวที่ยังทำได้ในตอนนี้คือไล่สะสมเอาตรงนี้ให้หมด นะครับเก็บตรงเนี้ยจนพอใจถ้ามันหลุดลงมาหนีครับถ้าไม่หลุดไปถือว่าเป็นเก็บก้นรอบเลยนะสำหรับ AOT ก็เฉพาะคนที่กล้าวัดใจหน่อยนะครับ มีฐานใหม่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วแต่ฐานแข็งแรงหรือไม่อะไรไงเดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีนะแต่ณจุดนี้ก็น่าเสี่ยง แบบน่าเสี่ยงเข้าไปเพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเข้าไปถูกตรงนี้เป็นก้นเลยนะเพราะว่าลงมาค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ก็การทุบกันอะไรเริ่มเบาลงแล้วนะครับในตรงนี้นี่ครับก็เป็นช่วงของการสะสมแล้วกันนะครับ ถ้าหลุดหนีอย่างเดียวนะครับหลุด 11.5 หนี แนวต้านอยู่ตรงไหนมี2แนวนะเท่าที่เห็นนะครับมีอยู่ที่47 บาทแล้วก็ แนวใกล้หน่อยนะครับอยู่ที่53.25 บาทนะครับ2แนวนี้นะครับ ดูตัวถัดไปครับ MINT MINT อยากจะให้เป็นกรณีศึกษานิดนึงนะ ตำแหน่ง สีใช่2 2 3หลังแท่งหลังสุดเขียวดี แต่มันดูโค้งๆมนๆไงหรือผมก็ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจว่าจะไปต่อเพราะนั้น ถ้ามันขึ้นไปแถว 29.5 นะหรือแถว 29 เนี่ยผมวัด take profit ดีกว่า สำหรับคนที่เข้ามาตั้งแต่ช่วง ราคา วันที่3กุมภาพันธ์ที่ไล่ ถือ run trend มาเนี่ยแล้วทะลุ EMA 200 วันได้ ตรงนี้ดูโค้งๆนะใครเห็นเหมือนผมบ้างโค้งๆนะครับไม่เอาดีกว่านะครับแม้ว่าสีใช่ก็ตามนะแต่ตำแหน่งแท่งเทียนไม่ได้ยืนดีไม่ได้ยืนสูงกว่าเดิมเลยนะ ก็ คิดว่ามองส่วนตัวว่า 29.5 เนี่ยเป็นแนวต้านที่หนามากด้วยหนามากไม่ผ่านดีกว่าแล้วก็ขายตรงแถว 29.5 ผมว่าเป็นราคาที่ ไม่น่าจะเป็นราคาที่แย่ของรอบนะครับ แล้วไปได้น่าจะยากแหละนะครับดูตัวถัดไปครับ CPF ก็มาฟอร์มดีเหมือนกันนะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตัว CPF แนวต้าน 24.6 ครับซึ่งเป็นไฮของเมื่อวันที่ 27 นี้เองนะ เป็นแนวต้านใหม่ไปด้วยนะครับความจริงก็ไม่เพียงใหม่หรอกว่าแนวต้านเดิมผมให้ไว้ 24.7 เดี๋ยวถ้าแถวกันถือว่าเป็นแนวเดียวกันนะ ถ้าสัปดาห์หน้าทะลุไปได้เนี่ยแนวต้านก็จะอยู่ที่ 26 บาทครับตัวนี้ไปได้ไม่เกิน 26ไปหน้าไปนะ แต่หน้าไปต่อครับดูทรงยังดูแข็งแรงอยู่นะครับสำหรับตัว CPF แต่ถ้าไม่ทะลุ 24.6 ไปได้ฐานของเขาจะพักลงมาที่บริเวณ 22.3 นะครับจุดนี้เลยครับก็จะพักมาที่บริเวณ EMA 200 วันอ่ะไปต่อมองว่าไปต่อครับ มาดูตัวถัดไปครับ BCH ครับ หุ้นโรงพยาบาลดีหลายตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ เป็น sector ที่ช่วยแบกตลาดได้ซ้ำนะครับ ก็ขึ้นต่อนะตัวนี้ครับมองว่า แนวต้าน17 บาท 10 ตังค์เนี่ยน่าจะถึงได้นะในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็ถือเดียวก่อน นะครับถือรอใครมีก็ถือไปก่อนนะครับผมมองว่ายังมีแรงดันส่งต่อได้นิดนึงแม้ว่าใน สัปดาห์หน้ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่าของแท่งของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะตรงนี้ได้นะครับแต่ประมาณ 17.1 พอแตะเราเลิกเลยแค่นั้นเลยครับสำหรับตัว BCH นะครับ แท่งแบบนี้ ถือว่าเป็นแท่งที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันเพราะว่าเปิดค่อนข้างต่ำด้วยนะ ถ้าเปิดแล้วแดงไปเลยเงี้ยมันจะเดทคอยไปเลยแต่บังเอิญมันดีดกลับมาได้เฉยเลยนะครับ เพราะฉะนั้น BCH BS ดูดีนะดูดีใช้ได้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวจะอาจจะมีแรงส่งต่ออีกหน่อยนึงครับผมมองว่าอย่างนั้นครับอย่างเช่น BS ก็น่าจะมีแรงส่งต่ออีกหน่อยนึง นะครับส่วน BCH ก็เช่นกันนะครับยังมีอีกตัวหนึ่งด้วย CHG อ่ะแต่เราผมไม่เอาเป็นการบ้านนะเพราะว่าทรงกราฟไม่ตรงกับ ที่เราอยากได้หรือว่าอยากจะเป็นตัวอย่างนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ OSP สำหรับโอสถสภา น่าสนใจ แล้วตัวนี้ เป็นตัวที่ เราสนใจเข้าไปเก็บตัวแรกของวันศุกร์เลยแหละด้วยซ้ำนะครับในศุกร์ที่ผ่านมานะ ฐานอยู่ที่ 13.5 นะครับไม่หลุดตรงนี้ไปซ้ายยังไงก็ยังวางใจได้ นะครับไม่ทำลงมาแท่งนี้ก็เกือบจะเป็นแท่งเทียนเปลี่ยนเป็นเทรนแล้วนะเกือบแล้วนะครับแต่ยังไม่คลอสนะครับยังไม่เกิด buy signal แต่ว่า RSI เพิ่งหัวขึ้นมานะครับ แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมแหละแล้วก็งานของตัว OSP เนี่ย มีอยู่หนึ่งแนวต้านใกล้ๆคือ 15.9 แต่ถ้าใครไปรับมาแถวๆ14 กลางๆอะไรเงี้ยแถว บางท่าน13 ปลายด้วยซ้ำนะครับ ไปรันให้ถึง 15.9 ไปก่อนนะผมว่าใช้ได้ แท่งแบบนี้นะ ก็น่าสนใจเลยอะแต่ถ้าทะลุ 15.9 ไปได้แนวต้านอยู่ไกลเลยแนวต้านถัดไปอยู่แถว20เลยนะ 20.2 เลย ก็น่าสนใจว่านี่คือจังหวะ rebound รอบสั้นของเขา หลังจากที่ลงมาข้างแรงนะครับไม่ต้องคาดหวังไหนแกเอา 15.9 ก่อนแล้วกัน ถ้าเขาใจดีทะลุไปได้โอเคค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนตอนนี้ก็เข้าแย่ๆไปก่อนนะครับใช้ได้ครับตอนนี้ ก็ ตัวนี้พอร์ตเขียวอยู่นะครับมาดูตัวถัดไปครับ KKP ครับโอ้ตัวนี้จบครับผม ก็คือเราทำการบ้านไว้ตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับวันพฤหัสว่าแท่งเนี้ยไม่ดีนะครับ เนี่ยแท่งเนี้ย ไม่ดีด้วยประการทั้งปวง แล้วแท่งนี้ยิ่งไม่ดีไปใหญ่เลยครับแต่เพียงแต่ว่าแท่งสั้นนะครับแท่งสั้นกว่าอันบนแต่ ยังต้องลงต่อนะครับผมมองว่า น่าจะลงมาที่ฐานลึกตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับน่าจะลงมา51ครับ55กว่าๆรับยังรับไม่ได้ครับอย่าเพิ่งวางใจ ครับสำหรับตัว KKP นะใครที่ รับไว้ปันผลหรือว่าอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวรอมาแถวใกล้ๆ51กับ52ก็ยังดีแต่55ยังไม่เอาครับ ดูตัวถัดไปครับ คลินิก โอ้คลินิกดีนะตัวนี้ดีใช้ได้เลยฮะ แล้ว volume เข้าสูงกว่าปกติด้วยงบเป็นไงเราไปส่องดูแต่โดยส่วนใหญ่ก็ น่าจะสะท้อนงบการเงินออกมานะครับ แนวต้านนะครับอยู่ที่ 32.5 นะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้ตามนะในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยชอบตามอย่างนี้เท่าไหร่นักนะผมชอบไปช้อนมาเนี่ยคือจุดเข้าของผมนะมักจะเป็นจุดอย่างนี้ซะมากกว่านะถ้า volume สูงนะครับอันนี้ volume ไม่สูงมากผมก็เลยไม่ได้เข้าไป volume มันเพิ่งจะมาดูดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับตัวนี้ไปได้ครับผมมองว่าไปถึง 32.5 นะครับก็มี upside ประมาณสัก2บาทนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่า ก็ เห็นแล้วในวันศุกร์เห็นแล้วแต่ผมยังไม่เก็บผมมัวไปเก็บ OSP อยู่นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ MGI กราฟมันดีนะ นี่แหละกราฟจังหวะ2ของ MGI แหละผมว่าเตรียมจะดึงขึ้นต่อส่วนตัวนะมองว่าเตรียมจะดึงขึ้นต่อหลังจากที่ทุบแรงแล้วเกิดการพักฐานละเดี๋ยว ฐานอยู่ที่ 11.6 นะครับ 11.6 อันนี้ไว้หนีนะ 11.6 เนี่ยไว้หนีเส้นนี้สำคัญเลยครับอย่าให้หลุดหนีเลยฮะหลุดหนีราคาปิดต่ำก็หนีได้เลยครับแต่ถ้าระหว่างวันมาแทงเราขึ้นอย่างเงี้ยไม่เป็นไร แนวต้านน่าจะมา 15.7 น่าจะได้แค่นั้นแต่ว่าหุ้นตัวนี้เวลาดึงขึ้นวันเดียวถึงแหละ 15.7 คือมันจะดึงแรงนิดนึงจะดึงทันทีแท่งอย่างนี้นะแท่งนี้เนี่ยถ้าดึงนะครับแต่ก็ให้จำไว้ว่าถ้าไปแตะหนีอย่างเดียว นะครับแตะบริเวณ 15.7 หรืออะไรเงี้ยนะแถวๆนี้นะครับ ก็คงไม่ได้คิดจะรันอะไรไกลเพราะว่าเขาทุบแรงเห็นไหม การทุบทีนี้ทุบหายไปเลยนะครับแล้วก็ ในลักษณะของการดึง ceiling หลายวันติดต่อกันผมว่ายังไม่น่าจะเห็นง่ายๆเหมือนในรอบก่อนที่เขาดึงขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ เล่นแค่เอาแค่แนวต้านดีกว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ ปัจจุบันยัง13อยู่เลยถ้าไปได้ถึง 15.7 จริงแค่นี้ก็บวกค่อนข้างเยอะ แต่เป็นหุ้นอันตรายนะอันตรายครับคือบทจะมาก็มาบทจะไปก็ไปเลยนะก็คือเละเลยนะครับ บทจะใจดีจะดึงขึ้นก็ดึงซะเยอะนะครับแต่จังหวะนี้น่าลุ้น ในลักษณะของ rebound รอบใหม่รอบ2นะครับ แต่หุ้นที่มีความผันผวนสูงนี้การลงทุนมันก็ควรจะต้อง เบาๆมือด้วยนะ ก็คือมันก็จะ safe ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้า all in เลยทั้งพอร์ตมันก็จะใจกล้าไปหน่อยนะครับเวลาโดนหนักนะ เราต้องคิดในถึง ในส่วนที่โดนมากกว่าที่ได้ไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะตลาดแบบนี้ safe ไว้ก่อนนะครับ ก็แย่ได้เบาๆได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับซินเน็กตัวนี้ก็สวยครับรู้สึกว่าเราทำการบ้านตัวนี้มาสัก2 ครั้งละเมื่อวันพุธก็ทำนะตัวนี้ครับ ซินเน็ก ก็เป็นไงไปส่องดูครับแต่สวยนะสวยนี่แหละ เอาจริงสวยกว่า OSP นะครับ การ ยืนขึ้น rebound ขึ้นของซินเน็กโค้งๆแบบเนี้ยนะครับ แนวต้าน 11.1 ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ใช้ได้แต่ว่าเป็นแนวต้านเบาไปนิดนึงครับก็เลยไม่ได้มองว่าต้านตรงนี้เท่าไหร่แต่ต้านหนักๆน่าจะเป็น13ครับ บริเวณ EMA 200 วันตรงจุดนี้ครับกราฟสวยทุกอย่างนะสำหรับตัวนี้นะครับ โลอยู่ที่ 9.80 บาทนะครับเอาไว้หนีนะครับตรงจุดนี้นะหรือ10 บาทก็ได้เนี่ยโอ้10 บาทก็ใช้เป็นแนวต้านแนวรับได้เหมือนกัน นะครับ10 บาทแล้วก็แนวต้าน13จำกลมๆเลยครับหลุด10หนี ไปใกล้13ขายนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ถ้าอยู่ระหว่างทางตรงเนี้ย ถือรอก็ได้หรือจะกินรอบสั้นๆก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไปอีก แนวทางหนึ่งสำหรับตัวซิเน็กแต่ยังไงก็ไม่น่าผ่าน13การผ่าน13นี่หมายถึงว่า มันเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนใหญ่นะธุรกิจแบบมีอะไรพลิกแบบรอบใหญ่อะไรเงี้ยมันถึงจะผ่านได้แต่อันนี้ก็คงขึ้นไปแตะได้ก็กราบแล้วนะครับกราบงามๆแล้วผ่านว่านี่ก็ไปอีกทรงหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ กราฟหุ้นทรงแบบนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมไปส่องงบการเงินกันด้วยนะครับเพราะว่า ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะว่าเป็น ช่วงท้ายของ การส่งงบแล้วนะครับน่าจะเป็นวันท้ายๆแล้วแหละเพราะว่าหลังจากนี้ไปใครส่งช้าไปก็เจอ SP นะครับ ก็ผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปส่องด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นเชิงเทคนิคเดียวก่อนนะครับมันเยอะนะครับมันเยอะเอาทีละส่วน ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วก็กดติดตามครับมุ่งสู่ 50,000 ซับนะสำหรับการบ้านเดี๋ยวเรามาพบกันใน EP หน้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ